สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก เราก็จะมาทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าแดดร่มลมตกแล้ว เดี๋ยวดูด้านในเนาะ ไฟก็ยังเปิดสบายนะคะทุกคน นี่ ไฟมีกี่หลอดสองสามนะคะ ทางด้านหน้า นี่ลุงจิมก็ยังเอาเตียงนะคะ กับที่นอนไว้อยู่ ก็พอดีถ้านอนหนึ่งคนนี่พอดีเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเก็บกวาด ทางด้านบน แล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้าก็คือจะเก็บ นี่แหละ เอาใส่ถุงดำ เป็นกล่อง ยังเหลืออยู่บ่พออันนี้นะ กล่องอะไร มันมีของอยู่นะ
แกะดู
แกะดูบ่ โอ้เป็นชั้นเป็นล็อก อันนี้ก็ใช้ได้บ่ ไม่ค่อยนุ่มคิดว่า ถ่ายเลย เราถ่ายคลิปทำความสะอาด อืมวันนี้เห็นยังเก็บความสะอาด ไม่รู้มันมีอะไรเขาก็เลยดูแถวกล่อง
เดี๋ยวว่ามันมีทองคำ
เออ มีอยู่เลย
สวัสดีค่ะ
จะเป็นกล่อง อืมอันนี้ทำไมเขาไม่มี
อ๋อกับไป มาทำความสะอาดบ้านนะคะทุกท่านนะคะ ถ้าไม่อยู่คืนนี้เลยบอกป่ะ
ไม่นอนตรงนู้นแหละ
อ๋อแต่เข้ามาทำความสะอาดชื่อบอก
ทำไว้เออ ทำไว้
มาเก็บกวาดทำความสะอาด แล้วเตียงนอนนี้ซื้อที่นู่นเหรอ
ไม่เตียงนอนของอันนั้นเพิ่นเอาไว้ให้อยู่นี่แหละ
ก็มีที่วางของด้วยเนาะ
มีครบหมดเลย
เออค่อยไม่ได้
กว้างดี มีที่วางที่ชาร์จโทรศัพท์โทรศัพท์
ค่อยไม่ได้เคยเข้ามาดู เข้ามาจ้าทีนะ
มันเป็นสองห้องนะ
อ๋อ อ๋อมันเป็นสองห้องบ่
เออตรงนี้ก็ห้องหนึ่งข้างในก็ปิดประตูได้ด้วย
อ๋อ แล้วห้องนี้เป็นห้องห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนู่น
อ๋อแล้วห้องห้องเล็กอ่ะ
ไหน ก็ในเดี๋ยวห้องนอนอันนี้นะนี่
เออหมายถึงว่าห้องฝั่งทางนี้นะที่มันเป็นสาม
มัน มันมีสามมันมีสอง ห้องน้ำอยู่ด้านหลัง
อ๋อ มันก็กว้างขวางดีเนาะ
กว้างมาก
เออกว้างขวางดี ไม่เคยไม่เคยเห็นข้างในบ้านสักทีนะเคยแต่ผ่านไปผ่านมาก็เห็นแต่หน้าบ้านไม่เคย ไม่เคยเข้าไปในบ้านสักที โอ้มีที่มีชั้นวางของมีอะไรอย่างดี
เออสบายเลยแหละ
เนาะ วางเก็บของได้เยอะเลย
สบายเลยเก็บของเก็บอะไรได้ เอาไม้กวาดมา
อ้าวมีบุญก็จะขึ้นบ้านใหม่กับเขาบ่มีบุญ
มีบุญก็มาสำรวจ
อ่ามีบุญก็จะ
นั่น ค่ะเดี๋ยวเราก็ กวาดก่อน เรียบร้อยค่ะทางนี้ ด้านในก็เสร็จแล้วนะพ่อ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูนี่นะคะ
ครับผม
อันนี้ปูเลยเพราะว่าข้างนอกเสร็จแล้ว นี่อันนี้เป็นที่นอนนะคะ ยัง เอาไว้ให้อยู่นะคะ โอ้ก็ไม่ได้เอากลับนะคะ ก็แถมแถม ซื้อผ้าปูที่นอนมาก็นอนได้เลยค่ะ ตรงนี้ มีสองห้องนะคะ อีกห้องนี้แล้วก็ ห้องด้านหน้าตรงที่พ่อนิ่มกำลังปู นี่ ห้องนี้อีก นี่ ได้แหละก็นั่งเล่นได้สบายสบายเลยนะคะ ผ้าม่านก็ยังอยู่อันนี้ยังเปิดได้อยู่นะคะ ไฟนี่ น่าจะมีทั้งหมดข้างหน้าอีกนะคะ อีกหลอดก็อยู่ด้านหน้าอันนี้ห้อยเสื้อผ้าได้ สามารถเอามาห้อยไว้เลยชุดนางลงนางรำ ก็มันยังสะอาดอยู่นะคะไม่ได้ถือว่ารกมาก เมื่อวานก็เก็บไปเยอะอยู่นะคะ ก็เลยทำความสะอาดเร็ว เรียบร้อยนะคะ ผ้าม่านก็ยังอยู่นะคะผ้าม่าน ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วไป วันนี้เราก็จะทำกับข้าวกินกันนะคะเย็นนี้ มีแต่กล่องเฉยๆค่ะ เอฟ ซี กับฝุ่นเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาไอ้น้ำนะคะมาถู วันนี้มาเก็บไว้แล้ว อันนี้เก้าอี้นะคะของ นายช่างเพื่อนเด้อนี่ ที่เอาไว้ตรงนี้
ปิดไฟซะก่อน
โอ้ลืมปิดไฟอ่ะพี่พ่อไปปิดไฟซะ ปิดไฟโอ้มีที่ปลูกต้นมงต้นไม้สวยๆด้วย เออตรงนี้เดี๋ยวค่อยเอาออกนะคะมันแตกแล้วอันนี้ กระถางตัวนี้ แล้วเราก็เอาใส่อันเดียวกันให้มันเหลือสาม ถ้าเราอยากกันแดดก็อย่าเอาดึงขึ้นก็ได้นะคะนี่มันจะมีผ้าใบอยู่ ผ้าใบกันแดด ขึงออกมา เออมันมีเชือกให้ดึงอยู่เดี๋ยวพอแล้วก็กันแดดเวลาบ่าย ดึงขึ้นสาวขึ้นสาวขึ้นมีไม้ค้ำบ่เรื่องไม้ค้ำมันหักบ่พี่ อ๋อเดี๋ยวเราค่อยหาไม้ค้ำใส่ก็ได้นะคะ โอ้โหอะไรนะมีบุญบ่ นี่วิ่งตามแม่ดานี่พอเอวเอวอะไรแม่ดา ไปเลยลูกไปเลย โอ้หาแม่ดาโอ้โหรู้ความจังเลยเนาะ ไปเร็วไปเร็ว ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ